八、三、五、三、四。
กูกลัวแล้วกูไปแล้วกูกู กูไม่อยากอยากเลย
ไปไปซะดีๆ อันนี้อันนี้เมตตาแล้ว เดี๋ยวถ้ายิ่งกันนี้จะจับทวง ถ้าไม่ไปตอนนี้เดี๋ยวจะจับทวง เจ้าเจ้า เก้า เดี๋ยว
ขอจับมือแอร์ ขอ ไม่
นั่งดีๆ
พี่ไก่เหนื่อยแล้ว บางทีเราก็ทำดี เราไป แทบจะไม่ค่อยได้แย่มีบ้างแต่แบบทำไมสิ่งแย่ๆมันถึงอยู่กับเรา มันไม่ยุติธรรมอะ
บางทีอ่ะ ด้วยนิสัยของเขาอ่ะคือนิสัยของพี่ไก่เองอ่ะ เป็นคนฟังทุกคนน่ะ ไม่ใช่ฟังเฉพาะคนน่ะผีก็ฟัง ถูกต้องไหม
ใครพูดอะไรฟังหมดเลยอย่างนี้เนาะ
อืม
ใช่ฮะ
บางทีก็ต้องเลือกที่จะใจแข็งบ้าง
ทรมาน
แต่หลังจากวันนี้มันจะดีขึ้น เพราะไก่ไม่ใช่ไม่ใช่ไก่คนเดียวไก่ยังมีพวกพี่ๆอีกหลายคน
ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ
ยังมีพี่ๆอีกหลายคนนะ
คือเรื่องนี้ปิดบังมา จนบอกแอร์นะ ขอบคุณทุกคน อย่างน้อยก็มาปลดล็อก
อีกหลายคน
สิ่งที่มันทุกข์มานานแสนนาน บอกใครก็ไม่ได้
สัญญาอากงได้ไหม
ยาก
ว่าจะไม่ฆ่าตัวตาย
เคยคิดหลายครั้งแต่ก็กลัวบาป
มันหมดเวลาแล้วตอนนั้นนะ
เพราะว่าทุกวันนี้ก็ทรมานอยู่แล้ว ขออยู่สร้างบุญสร้างกุศลนะ
ดี ดี
สัญญาค่ะอากง
นะ ดี นะ เรื่องอื่นไม่ต้องไปสนใจมันเราจะร่วมด้วยช่วยกันแก้ไขนะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปในสิ่งที่ดีขึ้น
ค่ะ
นะ อยากเป็นลูกหลานอากงไหม
อยากเป็นค่ะ
อืม
อากงคุ้มครองหนูหน่อย
ได้ ให้นึกถึงให้จิตนะนึกถึงกงเป็นเป็นสิ่งที่เป็นรากฐานเป็นสิ่งที่เป็นให้เรามีกำลังใจทุกสิ่งทุกด้าน นะ โชคดีโชคดี
เอาละฮะตอนนี้นะฮะเราเห็นที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้คือกระทง
เขาเรียกว่า
ผมเรียกว่ากระทงได้ไหมฮะพี่พศ
อ่าเขาเรียกกระทงส่งวิญญาณดีกว่า
กระทงสื่อวิญญาณอันนี้นี่
ไม่
ทำเพื่อจะส่งวิญญาณทั้งหมดเหรอหรือว่ายังไงครับ
คือเฉพาะที่มันป้วนเปี้ยนกับน้องไก่
ที่ส่งผลร้ายกับตัวพี่ไก่
ที่ส่งผลร้ายส่งผลร้ายที่น้องไก่เขามีอาการอะไรที่เราเห็นอยู่เมื่อกี้เมื่อสักครู่อันนี้คือเราจะใช้วิธีการเขาเรียกว่าส่งส่งไปให้เขาไปในภพภูมิของเขา
อือฮึ ครับ ครับ
ที่ควรจะอยู่ดีกว่าที่จะมาป้วนเปี้ยนอยู่กับน้องไก่ทำให้น้องไก่เขาเสียสุขภาพเสียทั้งหลายสิ่งหลายอย่าง
อ่าฮะ
สังคมใดๆอะไร
ที่นั่น
ครับ
นั่นคือตรงนั้น
อย่างนั้น
ทุกดวงวิญญาณที่ไปแตะกรรมกันมา
ครับ
ถูกไหมฮะ
ครับ
ที่ส่งผล
ที่ส่งผลแตะกรรมกันมาจะติดออกไปหมดเลย
ไปหมด
ถูกต้องเพราะเดี๋ยวเพราะว่าน้องไก่เดี๋ยวเขาต้องมีคำอธิษฐานของเขาหรือบอกกล่าวเขาในการที่จะช่วยในการส่งเข้าไปในภพภูมิของเขา
ครับ อ่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจากหนึ่งเนี่ย
อ่าฮะ
คุณไก่ ไปกับ พี่เลี้ยงซึ่งก็ไปตามสำนักต่างๆไปร่างทรงต่างๆ
อ่าตำหนักทรงใดๆทั้งหลายแหล่
ไปรับนู่นรับนี่มีกินน้ำมนต์มีการรับซึ่งจำไม่ได้ว่าทำอะไรมาบ้าง
กินน้ำมนต์กิน
ใช่เด็กมาก
แต่ทำมาทุกอย่าง ทุกสิ่งนี้ไม่รู้หรอกว่าสิ่งไหนดีสิ่งไหนไม่ดีแต่มีบางสิ่งที่มันไม่ดี ติดลงไปตั้งแต่เด็ก ติดฝังตั้งแต่เด็กจนวันหนึ่งไปเจอ คุณหมอ ไปเจอคุณหมอเสร็จปุ๊บคุณหมอสวดคาถาบอกให้สวดด้วยความหวังดี
ก็ใช่เขาจะหวังดีอืม
ไม่ได้มีเจตนาร้ายไม่มีเจตนาอะไรเลยแต่บทสวดนั้น
มันไม่ใช่
กลับไปเปิดบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้คุณไก่เนี่ยได้รับรู้มากยิ่งขึ้นเปิดทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเข้ามาตัวคุณไก่ได้อยู่ตลอดเวลา ทั้งแฝงทั้งผ่านทั้งนู่นทั้งนี่เต็มไปหมดจนคุณไก่ไม่เป็นตัวของตัวเอง
อืม
แล้วรู้สึกได้เลยตั้งแต่วันนั้นที่สวดคือ เฮ้ยกูมีบางอย่างเข้ามาแล้วเรื่องของคุณพ่อที่เสียชีวิต ซึ่งสิ่งสิ่งหนึ่งเนี่ยที่ผมถามทีโอไปนะว่า
อือฮึ
คุณพ่อรู้ไหมว่าการเสียชีวิตของคุณพ่อเนี่ย เกิดจาก บางสิ่งบางอย่างไปกระตุ้น
ที่มองไม่เห็นหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อ่าบางสิ่งบางอย่างที่มองไม่เห็นนะไปกระตุ้น ให้เกิดเร็วขึ้น คราวนี้พอผมถามทีโอถามคุณพ่อคุณพ่อตอบว่า
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวทำให้เราแบบรู้สึกเฮ้ยเครียดว่ะเฮ้ย พ่อบอกไม่เกี่ยว
คือเขาก็เขาก็พยายามบอกว่าไม่เกี่ยวเป็นปอดติดเชื้อ
ไม่เกี่ยว เออ เออ
ไม่เกี่ยวกับสิ่งอะไรใดๆทั้งสิ้น
ซึ่งคุณพ่อมองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเหมือนแบบคือคุณพ่อไม่ได้เชื่อเรื่องผีสางเรื่องอะไรพวกนี้
ใช่ แต่ก็สวดมนต์ไหว้พระนะ
อ่า
อ่าแต่ไม่ใช่เรื่องผี
เราก็เลย มาถามคุณไก่ว่าเฮ้ยผมไม่สบายใจที่จะตอบว่าข้อคุณพ่อบอกไม่เกี่ยวอะแต่ผมจะมาบอกว่าเกี่ยวเนี่ย
เออ
มันก็ไม่ได้
แต่อะไรไหมพี่เจ
เออ
ถ้าไม่เกี่ยวจริงอ่ะพ่อจะนั่งมองตลอดทำไมอ่ะ
เพราะสิ่งที่เราเห็นอยู่ตลอดเวลาคือคุณพ่อเนี่ยพยายามมองตรงอยู่ตรงเนี้ย
<laughs> ใช่
อยู่แต่ตรงเนี้ยอยู่แต่ตรงเนี้ยบอกอยู่ตลอดเว่ลาซึ่งก็เลยมารู้ทีหลังว่าข้างหลังนี่คือศาลแล้วคุณพ่อเคยไปรื้อศาลมาแต่ตอนนี้ผมบอกก่อนนะว่าการรื้อศาลเนี่ย
ใช อืม อืม ไม่
ไม่ได้ผิดถ้าการรื้อศาลของพ่อเนี่ย
อ่าถูก
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะไม่ทำร้ายคนอยู่แล้ว
อืม ใช่
ถูกต้องใช่
ต่อให้รื้อยังไงจะผิดจะถูกเขาก็ไม่ได้ทำร้าย
เขาก็ อโหสิกรรมให้เสมอ
อืม
แต่แต่แต่ประเด็นนี้ครับสิ่งที่อยู่ในศาลอาจจะไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็ได้
ใช
ใช่
่
อาจจะเป็นผีดวงวิญญาณอื่นๆถูกต้องเพราะฉะนั้นการรื้อเนี่ยทำไมเขาผมถึงบอกว่าทำไมบางคนเนี่ยเขาถึงถือในเรื่องของ
ที่มาอาศัยแบบ คือการรื้อสารถอนสารเนี่ย
การรื้อศาลถอนศาล
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณไปถอนศาลแล้วมีสิ่งที่ดีอยู่มันไม่ผิดคุณก็จะไม่เป็นไรแต่ถ้ามันไม่มีสิ่งถ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีอยู่ล่ะมันโกรธนะเว้ยพอมันโกรธ
อืม อยู่ดีเราก็
ใช่พ่อไหว้พระ
มันก็มาจัดการกับสิ่งที่เร่งทั้งหมด
ใช่ครับ
คุณพ่อเป็นโควิดด้วยถูกไหมครับ
เคยเป็นโควิด
เป็นโควิดด้วยมีปอด
ใช่ ติดเชื้อใช่
เป็นฝ้า ถูกไหมฮะแล้วหลังจากนั้นก็อ่ะ
ใช่
บักบัง
รักษากันไปจนหาย
อ่า
แล้วก็อยู่ๆก็มีบางสิ่งบางอย่างแล้วกัน
อืม
เป็นขึ้นมาอีกแล้วก็เสียชีวิต ปกติคุณพ่อเป็นคนนิสัยยังไงครับ
ดื้อ <laughs> ดื้อมาก
ดื้อ
ดื้อดื้อเลยแหละ
ไม่เชื่อไม่ฟังไม่อะไรทั้งนั้น
อืมเขาจะความคิดเห็นเขาเป็นหลัก
ครับมีความจะเป็นไปได้สูงที่สิ่งที่คุณพ่อตอบกับทีโอมานั่นคือความดื้อความรั้น
เขาเรียกว่ากลัวเสียเชิงต้องบอกอย่างนี้
อ่าที่เกิดขึ้นกับคุณพ่อ
อืมตามที่พ่อบอกเองแล้วคือถ้าเป็นเรื่องของปอดติดเชื้อหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ครับ อ่าฮะ
พ่อจะนั่งมองเสาตลอดทำไมอะ
พ่อนั่งมองเสาผมก็
เอ
ตอนแรก
งงว่าดวงวิญญาณนั่งมองเสา
อ
ที่มองเสา มีอะไรตรงนี้ก็นึกไม่ออก
อ่าฮะ
พอมาอ๋อข้างหลังเสาเราเคยมีศาล
อ่
เออเพราะ
ตรงห
า
พ่อมองตลอด
ลังเสาพอดีเลย
อ่าฮะอ่าฮะ
ตลอดเวลาเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออก็เลยเออเพิ่งนึกออกเลย
ครับผมอ่ะคราวนี้นะฮะทั้งหมดทั้งมวลเมื่อสักครู่นี้ มีการทำพิธีไปแล้ว
ครับ
สิ่งหนึ่งที่ คุณไก่จะต้องทำเลยคือ
อ๋อต้องคุณไก่เองเนี่ยต้องมีใจที่เข้มแข็ง
อืม
หนักแน่นไม่ต้องไปยึดติดกับไอ้สิ่งที่มันมันเคยมีแต่เก่าก่อนแล้วกันอดีตตอนนี้เนี่ยคุณคุณไก่เองตัวน้องไก่เองมีต้องนึกถึงว่ามีพี่มีเพื่อนนะมีเพื่อนฝูงหลายคนให้เป็นกำลังใจเพราะว่าถ้าวันหนึ่งวันใดเนี่ยกำลังใจของของเราตรงนี้มันมันเริ่มลดลงมันเหมือนการสร้างหลุมดำในตัวนั้นณแต่วันนี้เป็นต้นไปให้มีกำลังใจนะอันนั้นคืออันดับที่หนึ่ง อันดับที่สองคือตรงนี้
ครับ
เดี๋ยวเราก็จะไปจัดการเป็นส่วนหนึ่งนะครับอันดับต่อมาเดี๋ยวจะมีน้ำมนต์ให้เอาไว้อาบ
และเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยพอพี่พี่พศทำไปทั้งในศาสตร์ของทางของพี่พศทางจีนอ่ะ
อืม
รวมทั้งในศาสตร์ของทางทีโอ
อืม
ให้ทีโอเชิญเขาเรียกว่าอะไรนะลูก
ทางวิญญาณครับ
เชิญวิญญาณ
วิญญาณ
ซึ่งการเชิญวิญญาณผมบอกก่อนนะว่าทั้งหมดทั้งมวลไม่ได้ทำร้ายดวงวิญญาณ
อ่า
อืม
แต่เป็นการส่งให้ไปอยู่ในภพภูมิที่ถูกต้อง
ชี้แนะ
ใช่
เหมือนนำทางอะไรอย่างนี้แหละ
นะฮะ ถูกต้องซึ่งเห็นไหมว่าเมื่อสักครู่นี้ในในรายการที่เขาบอกว่าอยากไปแล้วอยากไปแล้ว
อืม
ดวงบางดวงก็อยากไปแล้ว
ใช่ใช่
แค่เขาไม่รู้ทางที่จะไปแค่นั้นเอง
แค่ไม่รู้ว่าทางที่จะไปเองคุณไก่ครับมีอะไรสงสัยอีกไหมครับ
ตอนนี้ก็ ขอขอ
เอาความรู้สึกตอนนี้ก่อนดีกว่า
ความรู้สึกเอาเอา
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้าง
เอาถึงความรู้สึก
มันมันดีขึ้นแต่ยังไม่ได้หายร้อยเปอร์เซ็นต์ความ
อ่า
อ่า
รู้สึก
อ่าอ่า
มันต้องใช้เวลา
มันใช้ว่าดีขึ้นเหมือนเบาขึ้น
ครับ
อาจจะต้องใช้เวลาใช้ความเข้มแข็งหรือ
อือหือ
เกราะป้องกันตัวเองเคลียร์ได้เหมือนแบบปมที่มันมีอยู่ในใจเรารู้แล้วว่าสิ่งที่เราเป็นอ่ะมันคืออะไรอะไรเงี้ยที่เราทรมานมันสิบปีที่เราเป็นอะไรอย่างนี้
ปลดล็อกไป อือหือ ครับ อือหือโอเคเคลียร์ไหมฮะใครมีอะไรเสริมไหม
ตอนนี้อยากให้พี่ไก่หาที่เขาเรียกว่าสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจอ่ะ
อืมอืม
อย่าเคว้งอ่ะพอเราเคว้งแล้วเราก็จะไปแบบ
อ่าคราวนี้สิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของคุณไก่เท่าที่ตั้งแต่เราทำมาตลอด
ซ้ายที่ขวาที่ตลอด
นะทั้งรายการนะสิ่งที่ผมเห็นตอนที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้ เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยจะอยู่กับเราแล้วนั่นคืออากงรับเป็นศิษย์
โอ้
รับที่จะคอยดูแลเป็นลูกเป็นหลานเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งสิ่งเนี้ย
เป็นลูกหลาน อืม
น่าจะเป็นหนึ่งสิ่งที่
ยึดเหนี่ยวจิตใจได้จะไม่เคว้ง
ยึดเหนี่ยวจิตใจได้แต่ถ้าและอันนี้แล้วแต่คุณไก่นะเพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลเราไม่ได้บังคับว่าจะเป็นอากงหรือจะเป็นอะไรหรือพระพิฆเนศอย่างผมก็ได้หรืออย่างทีโอก็ได้ก็แล้วแต่แต่ขอที่จุดยึดเหนี่ยวแต่เมื่อกี้เขารับกันเป็นลูกหลานแล้วคุณยึดเหนี่ยวเหอะแล้วก็ไม่ต้องไปหาอะไรมาแล้วในระหว่างนี้ลองดูซิว่าพอเราหยุด
อืม
ที่จะหาอย่างอื่นเข้ามาเนี่ย
สิ่งดีๆจะเข้าหาเราเองใช่
ชีวิตเราจะเป็นยังไงถูกต้อง นะอันนี้เนี่ยบอกเลยว่าทุกๆคนที่ดูอยู่เนี่ยผมว่าทุกๆคนก็เป็นกำลังใจให้คุณไก่นะรวมทั้งพวกเราอยู่ด้วยเนาะ
ใช
ใช่
ยังไงมี่ปัญหาอะไรไม่ต้องกลัวพวกเราครอบครัว The Sixth Sense คนเห็นผี
ใช่
ยังช่วยเหลือกันอยู่ตลอดเวลา
ใช่โทรหาพี่แอร์ได้ไอโทรหาน้องแอร์ได้ตลอดเวลา
นะครับ ได้โทรหาน้องแอร์ได้ครับ
โทรหาตลอดได้ตลอดเวลา
<laughs> เรื่องราวทั้งหมดในวันนี้นะฮะผมบอกเลยว่า หลายๆคนดูก็จะจะรู้สึก หลายๆอย่าง มีความคิดต่างกันเยอะแยะมากมายแต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่เรามาเนี่ยเราตั้งใจมาเพื่อช่วยคนแค่กลุ่มนี้แหละ
ใช่
ผมไม่รู้หรอกว่าคุณคิดอะไรกันอยู่แต่ผมมาผมอยู่ในเหตุการณ์เราเห็นเรื่องผมบอกเลยว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้บ้า
อืม ใช่ใช่
ใช่
ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้เพี้ยน
แล้วพี่ไก่น่าสงสารมา
ใช่น่าสงสารมาก
ใช่
ก
แล้ว
นี่คือสิ่งสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นกับมนุษย์เขาไม่ได้บ้าเขาเจอกับเรื่องนี้จริงๆแล้วเรื่องนี้ยังมีอีกหลายคนที่ประสบอยู่ และพวกเรานี่แหละ The Sixth Sense คนเห็นผีจะไปช่วยเหลือเขา ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ถ้ารายการเรายังทำอยู่ <laughs> เราก็จะอยู่อย่างนี้แหละฮะเพราะฉะนั้นเราต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยครับผม
ขอขอบคุณเอมูเรตครับรัตนบดินทร์การเมนต์เครื่องดื่มชูกำลังตาคอมมานโดแคริเทคเสน่ห์รสเสน่ห์คุณ Lollipop หลิงหลิงช็อปเดลมังกี้ไดเรกแบร์วอชและไม้ติดบ้านครับ
และขอขอบคุณทุกคนนะฮะที่ร่วมสนับสนุนรายการ The Sixth Sense คนเห็นผีเพื่อเป็นวิทยาทานดีๆต่อไปนะฮะอย่าลืมนะครับเราไม่ได้ตามหาผีที่น่ากลัวที่สุดแต่เราตามหาจิตใจมนุษย์ที่น่ากลัวที่สุดวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณคุณไก่นะครับ
ขอบคุณนะ
ครับ
คือรู้สึกดีขึ้นนะคะรู้สึกเบาตัวรู้สึกว่าเออเรายังโชคดียังมีโอกาสได้ มีทางทีมงานช่วยแล้วก็ได้รู้ว่าสิ่งที่เราอะ สงสัยในใจมันคืออะไรมันได้คลี่คลายมาออกณวันนี้ ค่ะตอนนี้ก็รู้สึกดีขึ้นก็มีอากงคุ้มครองแล้วก็อย่างน้อยมันมีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจอะค่ะในการดำรงชีวิตในแต่ละวันอย่างน้อยก็เป็นกำลังใจอย่างหนึ่งของเราด้วยค่ะ